ภัตตาคารบ้านทุ่งสัปดาห์นี้ภูมิใจนำเสนอ สุดยอดอาหารพื้นบ้านที่ใครๆต่างยกนิ้วให้ คุณค่าแห่งอาหารชั้นสูงของคนทุกชนชั้น สตังค์จะพาคุณผู้ชมตะลุยแหย่ไข่มดแดงกันถึงรัง จะแสบจะคันจะมันจะแซ่บหลายๆ ขนาดไหน ติดตามได้ในรายการภัตตาคารบ้านทุ่งทุกวันจันทร์เวลา 15:30 น.พร้อมเสิร์ฟทุกบ้านทั่วไทยที่นี่ที่เดียวอย่าพลาดนะครับ ภัตตาคารบ้านทุ่งสัปดาห์นี้ภูมิใจนำเสนอ สุดยอดอาหารพื้นบ้านที่ใครๆต่างยกนิ้วให้ คุณค่าแห่งอาหารชั้นสูงของคนทุกชนชั้น สตังค์จะพาคุณผู้ชมตะลุยแหย่ไข่มดแดงกันถึงรัง จะแสบจะคันจะมันจะแซ่บหลายๆ ขนาดไหน ติดตามได้ในรายการภัตตาคารบ้านทุ่งทุกวันจันทร์เวลา 15:30 น.พร้อมเสิร์ฟทุกบ้านทั่วไทยที่นี่ที่เดียวอย่าพลาดนะครับ
บ้านทุ่ง